สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตนะคะชายหาดจอมเทียนนะคะ หลังจากที่เทปก่อนปล่อยออกไปนะคะ เทปนี้ก็เป็นการรวบรวมนะคะบรรยากาศนะคะภายในบริเวณชายหาดจอมเทียนนะคะ เมื่อวันที่ วันนี้ตรงกับวันที่เก้านะคะกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก็บรรยากาศสวยๆค่ะบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆเดิน เที่ยวบริเวณหาดดงตาลนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไป อัปเดตนะคะ ไปนั่งร้าน อา อาหารนะคะ เป็นรีสอร์ทสวยๆน่านั่งนะคะ ก็ Rapid Resort นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปหาเครื่องดื่มอร่อยๆชื่นใจนะคะ ดื่มด้วยกันค่ะ บรรยากาศวันนี้อากาศดีมากๆค่ะ แดดร่มลมตกนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็อากาศเย็นๆนะคะ เพื่อนๆลมนะคะ ก็ ลมแรงนะคะ เพื่อนๆ ก็เขตบริเวณชายหาดก็ เย็นๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ แต่ช่วงเย็นๆนะคะ ดู อ่า อ่า ข่าวของกรมอุตุนิยมแล้วนะคะ ก็น่าจะมี อ่า อากาศลดลงนะคะ อากาศเย็นลงช่วงประมาณสักประมาณ หกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม สองทุ่มประมาณนี้นะคะ ก็ อ่า เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะ ว่าจะ อ่า อากาศนะคะ จะเย็นลงหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณ อ่า ช่วงเย็นๆค่ะ สี่ห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆก็ อ่า บรรยากาศแดดร่มลมตกค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะ บริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยานำมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ หาดจอมเทียนนะคะ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ ก็ จะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆนะ ช่วงตะวันตกดินคนก็จะพาลูกหลานนะคะ แล้วก็พาครอบครัวออกมาเดินนะคะ มากมายค่ะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศ อ่า ไม่แตกต่างไปจากทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าสีของ อ่า ทะเลนะคะ แล้วก็ อ่า บรรยากาศต่างๆนะคะ รวมถึง อ่า ในแต่ละวันนะคะ ท้องฟ้าแล้วก็น้ำทะเลก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็ อ่า ถือว่าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็สวยมากๆค่ะ ก็นำบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ตรงที่หญิงอยู่เนี่ยก็บริเวณป้อมตำรวจสถานีดงตาลนะคะเพื่อนๆซึ่งบริเวณนี้นะคะเขาก็จะพากัน มีลานอเนกประสงค์นะคะสำหรับออกกำลังกายนะคะรวมถึงลานแอโรบิกนะคะแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะคะแล้วก็เป็นแอโรบิกนะคะก็จะมีบริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะคะร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแล้วก็เข้าไปข้างในบริเวณหาดดงตาลนะคะก็จะมีโรงแรมชั้นนำต่างๆนะคะ จนถึงพัทยาปาร์คเลยค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งในบริเวณนี้ในช่วงเช้าหญิงก็จะมาออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะก็ออกกำลังกายแทบทุกวันค่ะตรงนี้นะคะก็คือสถานีตำรวจดงตาลนะคะในเขตพื้นที่ของพัทยาค่ะด้านขวาก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะตรงไปนะคะก็จะเป็น ร้านค้าต่างๆนะคะรวมถึงร้านอาหารนะคะแล้วก็รีสอร์ทต่างๆนะคะบริเวณนี้จะเป็นที่ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ลานอเนกประสงค์ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะช่วงเย็นๆนะคะเขาก็จะมาเต้นนะคะส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตกปลาค่ะช่วงเย็นๆคนจะตกปลาเต็มไปหมดค่ะสำหรับคนที่ต้องการมาดูเขาตกปลานะคะก็มาบริเวณนี้นะคะเนี่ยค่ะคือลานอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆสำหรับทำสันทนาการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะคะแล้วก็เต้นแอโรบิกนะคะเดี๋ยววันนี้มีภาพถ่ายนะคะช่วงเย็นๆเดี๋ยวจะนำภาพเขาเต้นแอโรบิกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะบริเวณทางเข้านะคะอากาศดีมากๆค่ะ ช่วงเช้านะคะหญิงก็จะมาเดินบริเวณชายหาดดงตาลตรงนี้นะคะทุกวันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเกบีชค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงพาเพื่อนๆมานั่งรับลมนะคะบรรยากาศสบายๆนะคะบริเวณอ่า Rabbit Resort ค่ะเพื่อนๆนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเกบีชนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปนั่งรับลมชมวิวไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวหญิงจะสั่งเครื่องดื่มนะคะ อร่อยๆมานั่งชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้หญิงก็สั่งเป็นพันช์นะคะเพื่อนๆนะคะก็ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสมาก็ลองมาแวะดูนะคะเพื่อนๆจะมีหลากหลายค่ะมีพันช์มีสตรอเบอรี่นะคะมีเบอร์รี่ต่างๆนะคะราคาก็ รวมค่าบริการนะคะแก้วหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทค่ะรวม service charge แล้วนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถมานั่งได้นะคะก็จะมีเชอรี่นะคะมี บรรยากาศนะคะร้านนี้จะมีกัญชาแห้งขายด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ ใช้กัญชานะคะไม่ว่าจะเป็นยาหรือเป็นบุหรี่อะไรต่างๆเนาะสำหรับตัวหญิงไม่ค่ะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มผสมกัญชานะคะสำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่ม ใส่กัญชาหรืออาหารใส่กัญชาก็ได้นะคะสำหรับคนที่ไม่แพ้แล้วก็เป็นยานะคะตัวหญิงไม่นะคะหญิงชอบดื่มเครื่องดื่มธรรมดาค่ะนะคะถ้าจำเป็นต้องเป็นยาก็ควรอยู่ใน ปริมาณที่คิดว่าร่างกายเราสามารถรับได้แบบนี้นะเพื่อนๆแดดร่มลมตกนะคะอากาศดีๆสบายๆนะคะก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้ก็ หญิงขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะที่สละเวลาเข้ามารับชมนะหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขกับคลิปที่หญิงทำนะคะก็ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ดูตะวันตกดินดูบรรยากาศผู้คนนะคะออกมานะคะแล้วก็เดี๋ยวท้ายๆคลิปจะให้ดูบรรยากาศคนออกกำลังกายนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมค่ะก็ไปดูบรรยากาศสวยๆนะคะจนจบคลิปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ